ก็จากเรื่องของพื้นที่ป่าไม้แล้วเนี่ย ตอนนี้ทุกวันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ
ในนี้เลยนะครับอยู่ข้างนอกก็เป็นมาเทียก็หายไปก็มี นะครับที่มาด้วยใจก็ไปก็เรียกว่า ของพระองค์นะแล้วก็ ในพระบรมวงศานุวงศ์พ่อที่ผมอยากเรียนท่านนิดหนึ่งว่าหากท่านสงสัยอะไรนะครับก็จะถามต่อๆกันไปจะพลิกตอนไปเป็นย่างเลยนะการหนิงเชิญครับท่าน
เลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ปลูกผักนะครับเลี้ยงปลาซึ่งมีการต่อทุก5 ปีนะครับ
สมัครประชาพันธ์นะครับจากหมู่บ้านและชุมชนนะครับเราก็ได้นำในสิ่งที่พบที่เห็นนะครับไป ลานะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวัดเล็กๆแล้วก็โอกาสที่จะเล่านะครับสิ่งที่พบที่เห็นนี่กับให้ประชาชน
เริ่มแรกเนี่ยพระองค์ท่านเสด็จทุกๆภาคของจังหวัดสงขลานะครับนะ ซึ่งไม่ใช่เป็นจอมปลวกนะ โหดินปลวกเลยทำนาเพลินแค่จะขึ้นนอนบนนั้นไม่นอนได้นะครับ ของตรงนี้นะจะมีเพิ่มมีลดอยู่ตลอดนะครับซึ่งหลายคนมาก คนที่เขาอยู่ตรงนี้ส่วนมากนะครับในแต่ละคนเนี่ยเขาสามารถทำได้หลากหลายกิจกรรมนะครับ ค่อยๆลงครั้งแรกก่อนอาจจะคัดออกไปที่50 ตัว
ถ้าไม่นานที่ไปแจกตัวต้องบอกหมูข้างใน
โดยทั่วไปเนี่ยจะเป็นฟาร์มเนี่ยจะเป็นเลี้ยงในกรงตัดใช่ไหมครับเป็นใส่กรอบทั่วไป เพราะว่าแต่ละรังเนี่ยบางทีไข่สองตัว
เดี๋ยว
เป็นหลัก ทำเรื่องของงานเพาะเห็ดแล้วก็ช่วยในการ
ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิบ้านเราด้วยนะคะ เนี่ยหลักเลยที่ในขี้เลื่อย100 กิโลกรัมเนี่ยเราสามารถอัดก้อนตัวจากนั้นเนี่ยฝั่งขวามือจะมีเตาอยู่2เตานะคะเราก็ต้องมีปากขวดเนี่ยเราต้องลงตะเกียงทุกครั้งนะคะเพื่อฆ่าเชื้อทุกครั้งเลย ต้องลงตะเกียงทุกครั้งนะคะดำขึ้นที่ก้อนเนี่ยนะคะ ประมาณ2 เดือนกว่าตัวนั้นนะคะ
รอข้อมูล
เพราะนั้นถังน้ำใช่ไหม
แต่ผมเลี้ยงได้ถึง4ตัวเมื่อรอบสุดท้ายนะครับนะแต่ว่า เฉลี่ยแล้วเนี่ย60 กรัมต่อตัวต่อวัน
เขาได้ที่นี่หรือว่าเราเอาไปขายเนื้อ ไม่ครับเราเลี้ยงมันอยู่ในปล่องซีเมนต์บ้างมันอยู่ในล้อยางรถยนต์บ้างที่เราเห็นมาหมดแล้วแต่ลักษณะอย่างนี้
ไม่มีพ่อค้าจะกดราคา นะครับนั่นเรา ซึ่งเป็นพันธุ์สดที่มาจากเลี้ยงเนี่ยจะไม่เร่งรีบ
คนขี้เกียจมาก
นะครับ จุดสุดท้ายเป็นจุดรวมครับ
ไรมาเนี่ยในนี่ เราก็ตามนี่ลูกเรือยาว
หลายคนอาจจะไม่ได้เข้าไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นจุดเล็กๆมันอาจจะเป็นจุดคนในครอบครัวคนในชุมชนของท่านอย่างไรเพราะว่าท่าน
แล้วก็สวัสดีผู้ที่ดำเนินการ
ก็จะเดินหนีจากกรงไก่ไข่ไป
ท่านทำให้กับพวกเราทุกคนก็รู้สึกว่า
นะ ประมาณ50 ตันได้ ก็คือเลี้ยงกันจริงๆเลยครับ ยิ่งของเราเนี่ยดินมันค่อนข้างจะแน่นหน้าแล้งเนี่ย เปลือกไม้ยางพารา นะครับที่เขาเอาไปทิ้ง
ที่ผู้ช่วยบอกว่าเดี๋ยวอาจจะ
ที่ที่สองก็เป็นที่บ้านคนหลังอำเภอ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรม
อ้าว